ตื่นครับตื่น
โอ้ยเอ้ยพ่อซื้ออะไรมาเซอร์ไพรส์หนูอ่ะ
โอ้เมโลเดียนครับ
เฮ้ย
ลองให้สักเพลงหน่อยนะครับ
จัดไป
โอ้โห ตื่นมาก็ เล่นดนตรีได้เลยเหรอเนี่ยลูกฉัน
มันก็คล้ายๆเป็นเนื้อแหละ เออเอาไหมเอา
มันตัดได้ ตื่นตื่น ตื่นได้แล้วครับ
ไม่
เมโลเดียนครับ ขอสักเพลงหน่อยครับเชฟครับ
อยากนอน ก็ได้วันนี้ฉันง่วง
เพลง แม่ห้างมหาเสน่ห์นะครับ
ไม่ได้เหรอ
ครับ ลองดูนะครับ
จะลองดูแล้วกันนะ
ครับ เชฟทำได้อยู่แล้ว
เอาอีกแล้ว
ตื่นตื่นตื่น ตื่นได้แล้วครับ
อะไรอ่ะ
พ่อซื้อเมโลเดียนมาฝากครับ ซื้อเมโลเดียนมาฝากเล่นให้ฟังสักเพลงหน่อยครับเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์นะครับ
ไม่เดี๋ยวหยุด เอาออกก่อนเราคุยกันก่อน
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ พ่อเชฟนะครับซื้อของมาเซอร์ไพรส์เชฟนะครับ เป็นเมโลเดียนนะครับ เชฟเชฟ เชฟครับ ตื่นได้แล้วครับ ตื่นได้แล้วครับ
ทำไม
พ่อมีของมาฝากครับ
อะไร
เมโลเดียนครับ
เมเดียเหรอ
ชอบไหมครับ ชอบไหม
ก็
ให้ลองเป่าให้ฟังสักเพลงได้ไหมครับ
เพลงอะไร
เพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์ครับ
บอกแล้วไงไม่ห้างมหาเสน่ห์ได้ปะ ได้ไหม ไม่ใช่ไม่ห้างมหาเสน่ห์ครับ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราเตรียม
อ๋อ กู สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ พ่อเชฟนะครับซื้อของมาเซอร์ไพรส์เชฟนะครับ
หยุดก่อนได้ไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พ่อเชฟนะครับซื้อเมโมเรียน ครับมาเซอร์ไพรส์เชฟนะครับ เชฟครับเชฟ เชฟ ตื่นได้แล้วเชฟ พ่อมีของมาให้ครับ เชฟตื่นเลยครับ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตื่นแทนแล้วเหรอไดโนเสาร์ เป็นไงครับชอบไหมครับ
เปียโนเหรอ
เมโลเดียนครับ
อ๋อ
ชอบไหมครับ ชอบเล่นให้ฟังสักเพลงหน่อยได้ไหมครับ
น่าจะได้อยู่
โอ้เพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์ได้ไหมครับ
จะลองดู
อ๋อลองดูอ่ะท่านผู้ชมลองมาฟังด้วยกันนะครับ เมื่อวันก่อนก็ตีกลองนะเชฟวันนี้ ก็ไม่เป่าต่อไปเลยลูก
หืม
ไม่เป่าต่อไปเลย มันก็ผิดพลาดได้ เพราะเราไม่ได้ซ้อมไง
เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อเชฟนะครับ ซื้อของมาเซอร์ไพรส์เชฟนะครับ เมโมเรียนนะครับนะไม่รู้เชฟจะชอบหรือเปล่า เชฟครับเชฟ เชฟครับ เชฟตื่นตื่นพ่อมีของมาให้ดูเชฟ เชฟไม่ตื่นเจ้านี้ตื่นแทน เอาเชฟ เชฟเอ้ยตื่นตื่นนี่พ่อมีของมาให้ ตั้งแนว ตั้งแนว
อะไรอ่ะ
เมโมเรียนครับ ชอบไหมครับ
ทำไมไม่มีเสียง
โอ้มันต้องเป่านะเชฟ มันต้องเป่าครับ นี่ครับสายเป่า
โอ้ลมตายพอดี
เป่าไปแล้วก็เล่นไปนะครับ ชอบไหมครับเล่นให้เป็นเล่นให้ฟังสักเพลงได้ไหมครับเชฟครับ
เพลงอะไรหรอ
แม่ห้างมหาเสน่ห์ได้ไหมครับ
จะพยายามก็แล้วกันนะ
อ่ะโอเค ลองดูนะครับนะคล้ายๆอิเล็กโทรนเปียโนเหรอครับ
ไม่รู้
เยี่ยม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 อีกสักรอบได้ไหมครับเอาอีกสักรอบดิสักรอบ
ฮะ อีกสักรอบเหรอ
เออให้มันตึงๆกันนิดนึง จังหวะมันช้าไปนิดนึง
ตึงตึงแต่นิ้วหนูไม่ตึงเลยอะ
จังหวะมันช้าไปนิดนึง
ดึงให้หน่อย นิ้วไม่ตึง ต้องให้ตึงๆไม่ใช่เหรอ
เล่นจังหวะให้มันเร็วกว่านี้นิดนึงอะครับลองดูครับ เจ๋ง
แต่มันอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะ
เยี่ยม อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเชฟ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ
ก็เพิ่งได้มาใหม่เนาะ
ครับ เยี่ยม
เหนื่อยอะ
สุดยอดสุดยอดเยี่ยมมากครับท่านผู้ชมครับ
เชฟเหนื่อยอะเชฟเหนื่อย
เป็นยังไงบ้างก็ติชมมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ
เชฟเหนื่อยเชฟของนอนต่อ
สวัสดีครับ สวัสดีคร
เชฟจะนัอนต่อ
บ ขอบคุณครับ